มาต่อกันใน EP 4นะผมกับการดันถ้วยบ้าน 10 รีเจนนะครับ ตอนนี้นะผมเราก็ดันมาจนถึงลีกไททันแล้วนะฮะ ก็เรียกได้ว่ามาไกลจริงๆนะผม อีกไม่นานนะครับ เราก็จะขึ้นลีกไททันเอ้ยลีกรีเจนแล้วนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะไปโจมตีในตาแรกนะผม เรามาเจอกับบ้าน 12 หลังนี้นะครับ พี่แกนะผมค่อนข้างโหดนะครับ ถ้วยมีแค่ 20นะผม ผมกดข้ามต่อไปเจอกับบ้าน 11 นะครับ ถ้วย 7 ถ้วยนะผม กดข้ามต่อไปนะผม เพราะว่ามันแบบเฮ้ย สุดท้ายนะครับผมค้นหามาเจอกับบ้าน 11 นะผมที่มีถ้วย 7 ถ้วยเหมือนเดิมนะครับ อ้าว แต่ครั้งนี้โจมตีเฉย ผมได้ปล่อย Queen Walk นะผมไปที่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ King นะผมไปที่ด้านซ้ายมือนะผมเพื่อที่จะโจมตีเข้าไปนะครับ จะมีนักระเบิดกำแพงนะผมเปิดกำแพงให้ Queen เข้าไปนะครับ จากนั้นผมจะปล่อย Baby Dragon ตัดทาง Queen จะโจมตีเข้าไปข้างในนะครับ ไปเจอกับ King ศัตรูนะผม แล้วก็ยิง King เขาจนตายไปนะผม ก็จะค่อยๆยิงเข้าไปนะครับ ใส่น้ำยาบ้าเข้าไปเพิ่มนะผม ซึ่งจะโดนเสาลาวาดูดนะครับ ด้านขวามือตรงนี้นะครับ ผมได้ปล่อย Miner โจมตีเข้ามานะผม ซึ่ง Miner จะเข้ามานะครับ ใส่น้ำยาเพิ่มเลือดเข้าไปนะผม ป้อมอินทรีก็จะยิงมาที่ Miner นะฮะ Miner จะโจมตีเข้าไปนะผม ด้านบนก็จะมี King กับ Golem น้ำแข็งนะครับ แล้วก็จะโจมตีเข้ามานะครับแม่บ้าน 11 เขานี่อาวุธยังไม่ได้อัพเลยนะผม ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ยังเหลือป้อมอินทรีนะครับที่อยู่ตรงกลางนะผมคอยยิงมาที่ Miner ตลอดนะฮะ นางฟ้าก็เพิ่มเลือด Miner รัวๆนะผมเปิด skill King เข้ามาปักปักปักตอนนี้ก็เหลือแค่ฐาน clan เขานะครับ ซึ่งก็เก็บ 3 ดาวบ้านหลังนี้ไปได้นะครับ ได้ไป 7 ถ้วย จากนั้นก็ฝึกทหารนะครับ แล้วก็จะไปโจมตีกันต่อนะผม แต่ว่าแหมคือหลายคนเขาก็บอกผมนะฮะ พี่เปลี่ยนสูตรหน่อยเถอะกูเบื่อแล้ว แต่เข้าเรื่องก่อนนะครับ เรามาเจอบ้าน 11 หลังนี้นะผมที่พี่แกนะครับไม่ได้จัดบ้านเลยนะผม แต่บ้านพี่แกนี่ก็เทียบพอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้จัดนะผม โดยที่ผมได้ปล่อย Queen Walk กับ King นะผม เจอกับ Queen ศัตรูนะครับ Queen จะโจมตีเข้าไปนะครับ มีโอ้ my god โดนยิงนะผม นางฟ้าโดนยิงไม่ได้นะ แล้วก็เรียบร้อยนะผม Queen ตายป้อมพลุแตกได้ปล่อย Miner โจมตีเข้ามาจะน้ำยาบ้าเข้าไปนะผมพร้อมกับน้ำยาเพิ่มเลือดนะครับ จะบุกเข้าไปข้างในนะผม ไปที่ป้อมลาวากับป้อมอินทรีนะครับ Miner ถูกดูดนะผม เราใส่น้ำยาพิษ เอ้ยไม่ใช่น้ำยาเพิ่มเลือดเข้าไปนะผม แล้วก็ Queen Walk จะ Walk เข้าไปนะครับ โอ้ my god จะไหวหรือเปล่า Miner ยังเหลือเยอะเลยนะฮะ แล้วก็เหลือ 30 วินะผม 97 98 นะผม โจมตีค่ายกองทัพนะครับ 99%นะผม แล้วก็เครื่องเจาะดำๆนะผม ถูกทำลายไปนะครับ 3 ดาวนะครับ ฝึกทหารนะครับ แล้วก็ไปโจมตีกันต่อนะผม เจอกับบ้าน 11 หลังนี้นะครับ โดยที่ปล่อย King เข้าไปนะผม แล้วก็ Queen Walk นะครับ จากนั้นจะปล่อยนักระเบิดกำแพงนะผมเข้าไปนะครับให้กับ Queen นะผมเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ใช้นักระเบิดกำแพงนะผมไปที่ King นะครับ ซึ่ง Queen เรานะครับจะโจมตีเข้าไปนะผมไปเจอกับ Queen ศัตรูนะครับ แล้วก็ยิงกันนะผม King เราก็เหมือนกันโจมตีกับ King ศัตรูนะผมปัก Queen ศัตรูตายไปเรียบร้อยนะผม King ก็ปักไปเรียบร้อยนะผมไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย จากนั้นผม Queen ก็จะยิงเข้าไปนะครับ เปิด skill King เข้าไปนะผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ Queen ก็จะบุกเข้าไปนะผมมาที่ด้านซ้ายมือนะครับ ผมได้ปล่อย Miner โจมตีเข้ามานะผม แล้วก็จะมีป้อมระเบิดกับป้อมพ่อมดนะครับ ผมใส่น้ำยาเพิ่มเลือดเข้าไปนะผม ซึ่ง Miner จะโจมตีเข้ามานะครับ เราจะแช่ไปที่ป้อมอินทรีนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเลือดเข้าไปนะผม ซึ่งบ้านเขาก็ถูกเก็บไปค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เหลือแค่อาวุธหนึ่งชิ้นนะเอ้ย เหลือแค่ของหนึ่งชิ้นนะผมวิ่งเข้าไปทำลายปักเรียบร้อยผม เก็บบ้านหลังนี้ไปได้ 3 ดาวนะครับ 13ถ้วย ก็ นั่งรอทหารฝึกนะผม ก็พร้อมแล้วไปลุยกันต่อเลย จากนั้นผมก็ออกค้นหาบ้านนะผม แล้วก็โจมตีบ้านนะครับ ซึ่งการดันถ้วยนี่ก็ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานนะฮะ ถ้าใครยังไม่กด Subscribe นี่ก็ กดไม่กดไม่ได้นะฮะ โอเค ตอนนี้นะครับเรามีถ้วยอยู่ 4,200 ถ้วยนะครับ ไปโจมตีต่อนะผมเจอกับบ้าน11หลังนี้นะครับ โจมตีบุกเข้าไปด้วยความรวดเร็วทันใจปักมาเจอกับบ้าน11หลังนี้นะครับ มีถ้วยอยู่ 30 ถ้วยนะผม เราก็โจมตีเข้าไปนะครับ เก็บ 3 ดาวไปนะผม ผมมาเจอกับบ้าน 10 หลังนี้นะครับ ซึ่งพี่แกนะผมถ้วยเยอะไปไหน ไป regen นะครับพี่ ไปทางเดียวกับกู กูจะผลักลง
ไม่
ผมได้ปล่อย Queen Walk นะผมไปที่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็จะเข้าไปข้างในนะผมโดนเสาลาวาดูนะผม เราจะใส่น้ำยาพิษไอ้เหี้ยแช่แข็งเข้าไปนะผม จะได้ Queen จะโจมตีเข้าไปที่เสาลาวานะครับ แล้วก็ Queen ศัตรูนะผม เราจะใส่น้ำยาพิษเข้าไปนะผม Queen จะเข้าไปนะครับ แล้วก็ยิง Queen เขานะผม จน Queen เขาก็ตายไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะผม Miner นะครับ ผมจะปล่อย Miner มาจากข้างบนนะครับ ไปที่ป้อมพลุแล้วก็ป้อมระเบิดนะผม ซึ่ง Miner จะโจมตีเข้ามานะครับ อันดับแรกนะผม ผมจะใส่น้ำยาเพิ่มเลือดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ Miner จะโจมตีเข้ามาข้างล่างนี้นะผม แล้วก็จะมาเจอกับป้อมข้างล่างนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ Miner จะโจมตีเข้ามาที่ป้อมพลุนะผม เจอกับระเบิดนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเลือดอยู่นะผมไม่เป็นไรนะครับ ได้ 92%แล้วครับ 99%นะผม Miner เข้าไปโจมตีปักเรียบร้อยนะผม เก็บบ้านหลังนี้ไปได้ 3 ดาวนะครับ ทหารฝึกอยู่นะผม เราเข้าไปเล่นเมืองหลวง โอเคครับทุกคน แหมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ มันอาจจะสั้นไปหน่อยนะผม คือช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะ แต่ผมก็จะพยายามทำคลิปนะผมให้คนดูให้ทุกคนได้ดูกันนะ